เดินทางไหนอะ
มหกรรมของดีชายแดนใต้ OTOP ทั่วไทย and SME ณ ศาลากลางจังหวัดเล
แล้วกล้องไปไหนอะ
ย มีแสดง โอ้โห น่าสงสารอันนี้เนาะ มันคงจะตาย <laughs> ต้นไม้ต่างๆ ฝรั่งกิมจูไหม
แล้วส่วนกล้องอะ
กล้องก็อยู่บ้าน
ทำไมไม่เอามา
<laughs> เกลียด ทำยังไงบ้าง มีร้านเสื้อผ้า OTOP อ่ะ ของกินจะอยู่โดมนู้นแน่เลย ของกินอยู่โดมนู้น ของเสื้อผ้าอยู่โดมนี้ แม่ผ้านี้ดีเนาะ มีสินค้า OTOP นานาพันธุ์ สินค้า OTOP แม่ชุดแม่100 เดียวเองแม่ เออ100 เดียวเอง
ซ้ายหันขวา หันซ้าย
พี่ซื้ออะไร
หันขวา
ยาคลาย
หันซ้าย
คลายเส้นนวด
หันขวา หันซ้ายหันขวา ตรงก้มหน้าเงยหน้าเบาๆ
ดูท่าไว้ดูต้องคุยปีที่
กระเป๋าเป้น้อย น่ารัก เนาะ ที่หมอนเพื่อสุขภาพ <laughs> แม่ขนมไอ้นี่ไง
ลดพุง ลดอ้วนพุงยุบ
จูลี่ที่เราซื้อนะ
ขาขยับแขน
กุ้งแห้งเยอรมันนี่ลูกชอบกินอันนี้ ทุเรียนกวน กินไหม พี่คิงซื้ออนละร้อยไหม
ฮะ
พี่คิงส่งมาให้อนละร้อย ทุเรียนกวนนะ
ที่ไหน
ที่พี่คิงส่งมาจากใต้ตอนนั้นนะ
อืม
งาตัดเราอ่ะแม่ งาเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เท่าไหร่วะ3 อย่าง 100 ของ
40 3 อย่างร้อย
ณดลซื้อมาเท่าไหร่60-70นะ
ก็ร้อยหนึ่งแม่ไม่ต้องเก็บนานเก็บนานมันจะเสีย ใช่ไหม
เอาพ่อเขาบอกว่าเขาอยากกินอันนี้ไม่ใช่หรอใช่ไหม เดี๋ยวซื้อแล้วจะไปนั่งกินลอดช่องตรงนั้น <laughs> อยากกินลอดช่องวัดจิต
เก็บนานเกิน2 วันก็เก็บไม่ได้
โอ้ยเขาขายของเยอะเนาะ
ไหนตรงไหน
ทำไม <laughs> อยากกิน
โอ้ มีแต่
น้ำตาลชา
มีแต่ของอยากกินทั้งนั้นเลย
น้ำตาลชา อ๋อนี่ไง ปลา
ไม่เปิดปาก กะโคะ กะโคะ
กระโปะ
ไว้ก่อนได้ครับเป็นน้ำผลไม้
ปลา
โอ้ยบูมีกุ้งดองด้วย
สดๆใหม่ๆเลยจ้ะ 3 ขวดไม่ขายขาย5ไปเลยครับรีวิวไว้ท้ายแล้ว5 ขวด 100จ้ะ
เป็ดย่าง ใจสิแค่ กินของ ลา
ดี
จะเป็นชัก เอาอะไรอ่ะ ภาคใต้ ภาคใต้ชัก
เออ
ของตัวเท่าไหร่80หรือ180อ่ะจานหนึ่งอ่ะ
อ๋อนี่ไงแม่ เขาบอกว่าน้ำทับทิมมันดีนะ
ฮะ
น้ำทับทิมมันมีประโยชน์
อืม
ใช่ไหม
แม่ก็ปั่นให้มาไม่ได้เรื่องละกับมันจุ่ม
เนี่ยร้านนี้ไม่อร่อยโรตีร้านนี้ไม่อร่อยต้องร้านผู้ชายชัก
ฮะเหรอ
อันนี้ผู้หญิงชัก
คุณหวานช้อยชัก โอ้ผู้หญิงลีลาดีกว่า
เนาะก็หมุนเหมือนกันแต่เขาที่เยอะบางอันมันไม่มีที่ อันนี้เขากว้างเห็นไหม แต่เขาโรพี่เขาน่าจะซื้อโรตีโรตีร้านนี้แหละไม่อร่อย
ไอ้นุ่นมันไม่ได้หมุนไอ้นี่หมุน เหรอ
อืม มันไม่สุกนะแป้งมันไม่รู้มันทำไวนะ แต่ร้านเมื่อกี้นะมันทอดให้เราแบบเกรียมๆนะ
อืม
แม่นี่คืออะไร
ไข่ปลา
ไข่ปลาทอดคืออะไร ไข่ปลาใส่แป้งเหรอ อ๋อเนี่ยปูเล็กๆนะอร่อยอ่ะ
แบงค์ 50
เขาบอกปูเล็กๆนี่ก็อร่อยน่าจะมีเจ้าเดียวนี่แหละ
มันทำอะไรเนี่ย
แม่นี่ก็ชักแม่นี่ก็ชัก
อ๋อรู้ละขนมลา
เอ้าเจ้าผู้ชายเจ้าผู้หญิงชิบหายเจ้าไหนวะ <laughs> เจ้านี้อร่อยหรือเปล่าวะเขาบอกว่าเจ้าผู้ชายอร่อยเอ้ามันมีผู้ชายสองคนนะ ผู้ชายแบบแต่งเต็มยศหรือว่าผู้ชายแบบบากระทัด ก็ไม่รู้เลย เฮ้ยอันนี้ร้านดังใน TikTok นะ
เหรอ
เออเราต้องกินอีกแก้วหนึ่งไหม อ๋ออันนี้โดนหนวดสองคนเลย อันนี้แรงกว่าโดนเสื้อโดนผ้าด้วยโดนเสื้อเพื่อนด้วยเป็นไงน่ะ
อืมเป็นไงล่ะ
เฮ้ยอันนี้ใส่ขวดเว้ยใส่ขวด
เทไป เทใส่หลังด้วย
แม่ดูข้างฝาดิแม่ดูข้างฝา
อืม
เพื่อนหมดเลย
อืมโอ้ยวิน
อุ้ยหลายรอบหลายรอบ
งานนี้หลายรอบกว่า
แต่ ดูเพื่อนดูเพื่อนมึงจะอีกนานไหม
อืม
เดี๋ยวแม่มันนานเกินไป โอ้จะ
ตกไปที่พื้น
น้ำอ้อยปั่น
ไปนั่นไง
แม่นั่นน่ะแม่อันนั้นคือ
อ้อย มากินประจำกินน้ำตาลสดดีกว่า
ของหวานนะ
อ๋อ
ของหวานนะน้ำแข็งใสนะ
อืม
นี่น้ำตาลสดใช่ไหมเออเนี่ยน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำตาลสดอยู่ตรงนู้น
อืม
ไหนน้ำตาลสด อ๋อเจ้านั้นเจ้านั้น
ปลากระพงขาวถุงละ100
อ๋อนี่เขาบอกว่าหนังปลาเนี่ยที่เขาว่าน่ะอร่อยอ่ะ
อืม
รสไข่เค็มรสน้ำพริกเผา ชิมจนอิ่มอ่ะฉันที่เขา
โอ้โหปลาตัวนี้
อาหารทะเลเกาะยอ เนี่ยแคลเซียมดีอ่ะใช่ไหม
ใช่
แต่มันไม่รู้อร่อยไหมอันนี้เขาเรียกปลาข้าวสารปะ
ใช่ปลาข้าวสาร
ปลาข้าวสารปลาวง
ถุงละ 100 2 ถุง 180จ้า
โอ้ยซื้อปลาข้าวสารไปกินไหม
ลองดูก่อนได้นะคะ รวมได้ทุกอย่างเลยนะคะสองอย่าง
เค็มไหม
ไม่รู้อันนี้มันเค็มไหมเนี่ย
180 ไม่เค็มค่ะ จะออกรสชาตินิดหน่อยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้นั่นไม่ถึงกับเป็นโกง กลับมาเลยเอาเลย
ข้าวขยำปูเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ กล่องละ100เหรอ สดอยู่ใช่ไหม <laughs> กลัว กลัวปวดท้องขยำให้เลยได้ไหมขยำใหม่กินเลย
ทานเผ็ดไหมคะ
ได้ค่ะ
เผ็ดใช่ไหม
อืม อันนี้แหละปกติอันนี้เผ็ดไหมเผ็ดอยู่ใช่ไหม
ช้อนหนึ่ง
อืม
ได้ค่ะ
มันต้องข้าวร้อนๆใช่ไหม มันต้องข้าวร้อนๆใช่ไหมพวกนี้นะ <laughs>
ทานร้อนๆอร่อย
ใส่กั้งด้วย อ๋อใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ปลาไหม
ฝา
หรือว่าใส่ช้อนทานไปเลย
ได้ได้ เออค่ะใส่ทานเลยขอช้อน สักขอช้อนอีกอันหนึ่งได้ไหม จ้ะ โอเค ถ่ายก่อนนะ ข้าวขยำ มาวันเดียวได้คูปอง7 ใบ เก่งที่สุดในโลก แม่เที่ยวทะเลไหม <laughs> ทะเลมันก็ร้อนแบบนี้แหละ
ทำทรงทำทรายให้นะ
เออตอนเย็นเด็กน้อยมาเล่นนะ
เออดี
เออเขาท่า จะอยากหัว วิ่งเลย4x100ไปเลยบูม ตอนเย็นเนาะเด็กน้อยมาเล่นขี้ทรายอยู่เนี่ยแม่